โอเคครับ วันนี้เราก็กลับมาการกด rank นะครับ แต่ว่าเรามากับเป็น ไอ ดี รองนะ rank Diamond นะ เพราะว่าวันนี้เรามากับ คนหนึ่งครับ ก็คือมาสเตอร์กิจครับ กิตงายนะครับ ก็เรามา feat กับเขานะวันนี้ ก็กิจก็เล่นเป็นตัวแพลตินัมนะ แบกคนดูอยู่ตอนนี้ ตอนนี้กิจก็ stream อยู่ใน NimoTV นะ ก็นั่นแหละ แต่ทอมก็จะมาเล่นเป็น kahlii นะครับ วันนี้ อืม โอเค ก็อีกสามคนตรงนี้ก็เป็นคนดูนะครับ เราก็น่าจะต้องแบนเป็นดาร์ซี่นะ ไอ้ฟอร์เรนเหรอ น่าจะต้องแบนฟอร์เรน ดาร์ซี่น่าจะหลุด โอเค ก็ต้องรอดูครับว่าสภาพเกมนี้เป็นยังไง <laughs> แต่ระดับมาสเตอร์กิจก็ต้องน่าจะแบกทีมได้อยู่แล้วครับ ไม่มีผมก็น่าจะแบกได้อยู่แล้ว <laughs> อืม โอเค ไอ ดี นี้ก็โห ไอ ดี เจ้าของ ไอ ดี เขาเล่น kahlii ไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ดาซี่หลุดเขาน่าจะหยิบนะฝั่งนั้นนะ ไม่หยิบว่ะ โอ้โห หนักใจเลย หนักใจ แต่เรามั่นใจว่าเราจะเล่น kahlii ครับ <laughs> เรา เราจะไม่เล่นดาซี่ โอ้โห มันเย้ายวนใจ แต่ก็วันนี้เราจะมาเล่น kahlii ครับ เราจะมาเล่น kahlii <laughs> จริงๆมันควรเล่นดาซี่นะ ถ้าในรูปเกมแบบหยิบมาอย่างเงี้ย ควรเล่นดาซี่มากๆเลย เพราะว่าดาซี่เป็นตัวที่ โอ พี มากๆนะ ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นแล้วนะ จังหวะการเข้าจังหวะออกอะไรเงี้ย กำแป๊บหนึ่ง เรามารีวิว kahlii <laughs> kahlii นะครับ ก็จะใช้เป็นไอเทมเซตเทมเซตแรกนะครับ จะเป็นรองเท้าเจาะเวทนะ แล้วก็ ฟอร์ตี้ ดี เวน ให้เราต่อ skill ง่าย แล้วก็ที่เหลือเป็นยัด damage เข้านะ อันนี้คือประโยชน์เพื่อการโซนป้อมนะ แล้วก็ rune ที่ใช้นะครับ จะเป็น rune Desolate Spirit แล้วก็ Stain นะครับ เป็นตีไว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสายเวทนะครับ เพราะว่า kahlii เนี่ยเป็นตัวที่ใช้การโจมตีธรรมดาค่อนข้างเยอะนะ ตีป้อมแรงมากนะ kahlii เนี่ย ถ้าคนแบบไม่ค่อยรู้อะ อืม เพราะฉะนั้นในการเคลียร์ creep ของ kahlii ก็คือวาง skill หนึ่งแล้วก็กดตีธรรมดาไป ฮีโร่ฝั่งเราตอนนี้เป็น Nakroth กิจงาย กิจมันโชว์อะเกมนี้ แล้วก็เป็น อิฟเน็ต แล้วก็ลิกเตอร์นะ ฮีโร่เราก็ดูดีใช้ได้นะ มีตัวโซนข้างหน้าให้ มีตัวล้วงให้ ฝั่งนั้นเราที่ที่เราต้องระวังคือเราต้องระวังลิงนะ ตัวเดียวเลย ที่เหลือเราน่าจะยืน position ห่างออกมาได้อยู่ ลาดด้วย ลาดอีกตัวหนึ่ง เพื่อนต้องเปิดพุ่มให้ก่อน เราเช็คพุ่มเองไม่ได้ มีลินดิสยืนเลนอีกตัวหนึ่ง ไวโอเลตเหรอ จริงๆ ถ้าในรูปเกมประมาณนี้ผมว่า ผมว่าลินดิสดีนะ เอาไปยืนเลนตอนเนี้ย ลินดิสไม่ก็แวนเฮลซิง เพราะแวนเป็นตัวที่ยืนเลนค่อนข้างแข็งนะ โดน gank ตายยากอยู่แวนนะ ส่วนถ้าเป็นลินดิสก็คือมันจะเปิดพุ่มได้โดนลิง gank ยากนะ แล้วก็มีประโยชน์ใน teamfight ช่วยเพื่อนได้เยอะด้วยในการกด skill เปิดพุ่ม โอเค ก็ไป เป็นไงในเกมก็ต้องรอดูครับ ลุย โอเค ลุย เริ่มละ ก็อัพ skill หนึ่งก่อนครับ แล้วก็อัพเป็น skill สองนำนะที่เหลือ เพราะว่า skill สองได้เวทเยอะกว่า skill หนึ่งนะ คนหลายคนชอบออก skill ผิดเป็นออก skill หนึ่งนำ เกมนี้เราก็น่าจะเข้าพุ่ม L ได้ง่ายๆนะ แล้วก็มวยเป็นมวยระเบิดนะเกมนี้ เราก็ต้อง gank lane ไวโอเลตเยอะๆเกมนี้เพราะว่าลิกเตอร์เป็นตัวเติมไฟอยู่แล้ว นายจะห้าวหาญเกินไปแล้วแรดแต่นายเคลียร์ creep ยังไงนายเคลียร์ช้ากว่าฉัน เพราะฉันเป็นกาลี แค่นั้นแหละ ไปเดินดีกว่า อันนี้เราออกมาให้ป่าเราได้เลเวลเต็มนะ ยกมารอบจังหวะหนึ่ง ตรงนี้กิจน่าจะฆ่าได้เนี่ย มันไม่มี flicker เลยอะ โอเค สวยได้ first blood เฮ้ย เทนอีกตัว เทนแถม เทนแถม ปาบ ปาบ ลิงมาวะ อากำกิจตาย ไม่ เฮ้ยกำระวังบ่อพลาด ไปเราตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดาแรง เอาตีธรรมดาแรง โอเค เราเคลียร์ wave กลางก่อนนะ ตะกี้ถือว่าเราก็กำไรอยู่นะ เราเวทป่าเขาได้ ชึบหลบ ตีธรรมดาใส่เขาไปนะ เดี๋ยวเราจะรอเคลียร์กลางอีก wave หนึ่งก่อน แล้วเราค่อยไป gank ข้างบนนะ ตานี้ อืม ห้าวหาญห้าวหาญ วางบอใส่เลย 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 ไม่อยากเสีย flicker ห่วง เดี๋ยวเก็บฮิวหลังป้อมแล้วกัน ก็ใส่เกาะให้ตัวเองมา โอ้ย creep ไปไหนเนี่ย เอากิดได้คิวเฉย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรนักหนา อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย อะไรเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยกิดกิดออกไปละ รอเคลียร์ wave กลางอีก wave ดีกว่า อีก wave เราน่าจะสี่นะ ถ้าโอเมนไม่มา ถ้าลิกเตอร์ไม่มาดูด เคลียร์สี่ละ สวย ชุบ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  กิจน่าจะเอา blue ก่อน เดี๋ยวเราลากมังกรมาด้านซ้ายให้นะ กิจน่าจะเอา blue เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ต่อได้อยู่ กิจน่าจะรู้ใจเรา โอเคสวยกิจ โอเคได้นะ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเสร็จเรารีบไปรี mana ดีกว่า ใช้ตีธรรมดาเคลียร์ creep ไม่ได้นะครับ แค่ตีธรรมดาก็แรงมากนะ โอเครีบไปรี mana ก่อนนะ โอเค เกมนี้เริ่มเกมมาดี เฮ้ย ปืนหนี สวย ปืน สู้ๆ ก็รีบ หน้าที่เราคือ เนี่ย เป็นเหมือนอเลสเตอร์เลยครับ ก็คือเราเคลียร์กลางให้ไว แล้วเราก็ไปทำเลนครับ แต่เป็นของ อันนี้คือไม่ใช่การจับตัวล้วงหรือจับตาย แต่เป็นการโซนเพื่อนให้ขึ้นป้อมได้ง่ายครับ เนี่ยให้มันถมบนอย่างเงี้ย เราก็น่าต้องไปช่วยค้ำปืนนะ เผื่อมันเข้าไปล้วงปืนสุด จะเข้าหลังอย่างนั้น ไม่เอาดีกว่า เขาเข้าเราสุดทางนี้เลย โอ้ยไม่โดนเลย กดเราวิ่งเร็ว ไม่เอาดีกว่า ตามไม่ทันแล้วอะ เสียใจว่ะ อันตีวืดจัดตะกี้ ไม่เป็นไรนะ โอเค เราเคลียร์เสร็จเราก็รีบกลับกลาง คลิปตรงนี้มาตรงนี้แปลว่าคลิปเราเขาก็อยู่ตรงนี้ เราก็จะรีบเคลียร์ได้ อินเน็ตไม่ต้องดูดก็ได้ ผมอยากมีตังค์ โอเคไป ช่วยเพื่อนตรงนี้นะ ปั๊บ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  flicker เข้าไปล้วงเลย กาลีสาย flicker ไปข้างหน้า เห็นเงี้ยเราตีป้อมได้นะ ตัวเราอะ ตัวตีป้อมแรงมากนะ ถ้าดูดี ปากเห็นปะเข้าทีละสี่ร้อยนะ ตีป้อมเนี่ย แตกได้เนี่ยป้อม เสร็จละ ที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็กลับกลางละ โอเค กลับกลาง การที่เราอัพ skill สองนะเนี่ย คือเราทำให้มันทำให้เราเราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ แล้วเราก็มีเกาะ แล้วก็โซนเพื่อนขึ้นไปอย่างนี้เลยปั๊บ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  ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เอา ไม่เอา อย่าตามเรามา อย่าตามเรามานะ สวย ขึ้นป้อมกลางได้เราตีป้อมได้ตัวเราตีทะลุป้อมด้วยทะลุป้อมด้วยตีอ่ะตะกี้โดนเทลด้วยนิดนึง ช็อตนี้ข้างล่างลิกเตอร์ลิกเตอร์ไม่ไหวเราต้องลงไปช่วยกันป้อมนี้ให้ลิกเตอร์นะ เฮ้ยแต่ไอ้นั่นไปแล้วอะไอ้อิฟเน็ตไปแล้วเราไม่ต้องไปอะนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราโซนกลางดีกว่า ดูเทนดูเทนโอ้โหละลายละลายเทนละลาย กันไม่ได้ใช่ไหมตีป้อมดิครับตีป้อมดิครับปักปักปักหน้าที่เราตีป้อมปัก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 นะป้อมแตกกาลีตีป้อมครับ โอ้กิจสนุกเลยนะกิจสนุกเลยนะกิจเล่นด้วยดิ กิจโห triple kill อ่ะกิจไงนาคอสของเขา เราวางบ่อไว้ โซนไว้นะโซนไว้ ไม่เขาเคลียร์คีย์แล้วเราก็ปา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 โอเมนจะตายโอเมนจะตายโอเมนจะตายโอเมนตายเลยนะครับช็อตนี้ ไปโม้กับเขาทำไมอีฟเน็ตไม่ต้องโม้กับเขา โอเคไปเราไปเอาบูนะ มานะเราหมดอยู่นะเราเอาบูก่อนนะ อย่าแย่งเอานะ โซนออกไปโซนออกไปโซนออกไป โอเค ulti เราทุกครั้งคือเราใช้โซน creep ได้เดี๋ยวเราใช้ skill หนึ่งเคลียร์ creep สวยกิจ โอ้กิจสวยมากเลยตะกี้ ulti ดักอะ เล่นเลนบนได้เนี่ย wave ต่อไปอะ ยิงยับ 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 วาง skill หนึ่งดักไว้ไม่ให้มันวิ่งเข้าทางนี้ ตาย ตีป้อม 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 กาลีเป็นฮีโร่ตีป้อม เพื่อนสู้กันอะไร วางบ่อให้ก่อน ตีป้อม triple kill อะ ปัก ปัก creep กลางมา ตีป้อม ตีป้อม เราจะ end ไหม เราจะ end ไหม เราจะ end ไหม เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันจะมากัน creep นี้ใช่ป่ะ แล้วก็ ulti zone ด้วย หายไปเลยครับตัวนี้ แทงป้อมนะครับอย่างนี้แทงป้อม แทงป้อม ตี Legendary ครับ ตี ตี ฆ่ามัน ฆ่ามันอีก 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 สวย end แล้วเหรอ end แล้วอ่ะ โอ้โห ก็ประมาณนี้ครับกับการเล่นกาลีนะครับ ก็เนี่ยแหละกาลีเนี่ยเป็นตัวที่ตีป้อมแรงมากนะ แล้วเคลียร์ creep เร็วมาก เพราะฉะนั้นการที่เราไป แล้วก็ประโยชน์ของมันคือการโซนพื้นที่ เพราะว่า skill มันไปไกลถึงข้างหลังป้อมได้ เพราะฉะนั้นพวก carry อย่างที่กันป้อมอยู่ก็จะกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราไป gank lane carry เราอะ carry เราก็จะตีป้อมฟรี ประมาณนี้ครับ เอ็ม วี พี ก็ก็ ก็ยอมเข้าไปนะ ก็ ก็ master อ่ะ ก็ยอมให้ master อ่ะครับ <laughs> ก็กิตงายนะ เป็น เอ็ม วี พี นะเกมนี้ มาที่สองเนอะ เก็บไฮไลท์ไว้ก่อน Legendary เหมือนกัน โอ้โห สิบเจ็ดหนึ่ง เกินไป เกินคน damage เราก็ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็เยอะอยู่นะ กิจก็ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถึงเขา สิบเจ็ดหนึ่ง เรา เจ็ดศูนย์ เอง แต่ก็เนี่ยนะ damage ก็เยอะอยู่ แล้วก็เป็นเกมเร็วนะครับ เกมนี้ ก็ประมาณนี้ครับกับการเล่นกาลีนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้ผมไปเล่นกับใครไป feat ใครต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ในข้างล่างเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย